พอหรือยังคะพี่สาว สาวบางอ๋อใช่สิสาวบางโพสิใช่สิสาวบางโพเนาะ แต่ถ้าเกิดไม่ขึ้นมาบนเวทีสาวบางโพมันก็ยังไม่อยากจะร้องอะ มันยังไม่อยากจะร้องอะทำยังไงดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย ไหนไหนก็อยู่ตรงนี้แล้วเออไหนไหนก็อยู่ตรงนี้แล้วสาวบางโพใช่ไหมคะเพลงช้าเลื่อนไปเลยนะคะอาจารย์นักดนตรีขา แต่เพลงช้าไม่เอาใช่ไหมตัดออกเลยนะ เพลงช้าไม่เอานะคะท่านกรรมการขาเพลงช้าเขาไม่ให้หนูร้องแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องขอแล้วนะ อันนี้เพลงอะไรคะเพลงเร็วนะ สาวบางโพอ่ะสาวบางโพ120แล้วเฮ้ย นี่ ถ้า200นี่ร้องเลยเนี่ย เอ้ย120แล้ว120แล้วสาวบางโพนะสาวบางโพนะเอ้ยเราจะกระโดดข้ามคลิปกันไปเลยนะอาจารย์คะขอสาวบางโพตามคำขู่ให้หน่อยหนูกลัวหนูกลับบ้านไม่ได้ถ้าเกิดหนูไม่ได้ร้อง สาวบางโพนะเพราะฉะนั้นอยากเห็น เอวสาวๆเอวหนุ่มๆขอดูเอวหน่อยได้ไหมจ๊ะ หาดใหญ่หาดใหญ่เว้ย นี่ มึงเต้นกันห่างหน่อยได้ไหมมานี่ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้ ยโอ้ยคิดถึงบางโพเฮ้ย อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางรักพัดพาสะดุดมันไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื่อแล้วก็มือไม่อ่อนอยู่บางตอนซาท่อไม่โกอยู่บางใหญ่แล้วไปบางโรไม่เหมือนบางโพแล้วไม่รู้เป็นไงอะ อยู่บางนาคนลากันหมดอยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักแล้วไม่มีรักใครอยู่บางไหนก็เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพลีก็เทียงกับแม่อยู่บางกรวยก็เรียงคนแก่ท่านจะแยกก็จะกลับบางโพ โอ้ โอ้เอ๋ยคิดถึงบางโพ ชะ คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายจะบ้านโรงงานร้องลำกันละอาซีเย่บางโพ ชะ จากบางโพแล้วไปเสียตั้งนานถึงบ้านแล้วฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วมาซาบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันโกจริงๆ โอ้โอ้ โอ้เอ๋ยคิดถึงบางโพ มีเอวใส่เอวมีนมใส่นมมีตูดใส่ตูดจ ชะ เฮ้เฮ้ มีอะไรใส่ตรงนั้น อยากใหญ่ตรงไหนใส่ตรงนั้น เน้นเน้น ชะ คิดถึงพี่ต่อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้านกลัวพี่ชายแว่นโรงงานร้องหลับกันลั่นอันสี่แยกบางโพ สี่แยกบางโพจากบางโพแล้วไปเสียตั้งนานถึงบ้านแล้วจะเลยไม่โกกลับมาแล้วมาทราบบางโพโอ้โห มันก็เด้งเด้ง โอ้ ยโอ้เอ๋ยคิดถึงบางโพอยู่บางบางก็จะกลับบางโพอยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอยู่บางฟังก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพอยู่บางมกก็จะกลับบางโพ อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพอยู่บางพีก็จะกลับบางโพ โอ้ ยโอ้เอ๋ยคิดถึงบางโพ พอใจไหม น้องสาวพอใจไหม